เอาหายใจเข้าลึกๆนึกถึงหลวงพ่อนะฮะ ขอบารมีท่าน น้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่องค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ไม่มีประมาณนะฮะประมาณไม่ได้ ผ่านมาที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ โลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงเวียนไกลไปเรื่อยๆ ไปถึง สามโลกธาตุ หลวงตาอ้อยพร้อมบริวารทั้งหมด ในหลวงรอเก้าพร้อมวงจักรีทั้งหลาย วีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีสลาย พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัด พญาครุฑ ยักษ์นาคคนทันรับแลพระศกกุมพันพร้อมบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด พระสยามพระศรีสยามทุกๆพระองค์ พระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศกพระแม่ธรณี สถานที่ที่เราไปอธิษฐานทั้งหมดแหละ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อ ภพภูมิทั้งหลาย สวดพร้อมกับเรานะสวดสบายๆ จิตอยู่ที่พระอยู่ที่คำสวด อยู่ที่ภาพหลวงพ่ออยู่ที่บุญกุศลที่เราเคยสร้างมา ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ให้จิตมันวนเวียนอยู่แถวนี้นะฮะ
พุทธัง ชีวิตังเม ปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมา นิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ สี เลนะสุขติงยันติ สี เลนะโภคสัมปทา สี เลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะ โม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะ โม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โมหติเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โย โทโส โมหติเต นะ ธัมมัสสมิงปาปะกะโต มายาขมาทะเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ โย โทโส โมหะจิตเต นาสังฆสมิงปาปะกะโต มายาขมาทะเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหั วันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิ ทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มาลีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มาลีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มาลีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังว วันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโม นะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเช มิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิ ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ แผ่ไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณแผ่เมตตาข้อวิมานนะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงเวียนใกล้ไป สาเพ
พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานังจายังพลัง อา ระหันตานังจะเตเช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจ กา นังจายังพลัง อาระหันตานังจะเตเช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตาปัจเจกานันจยังพลัง อาราหันตานันจะเต เช นะราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิษฐา มิ ธัมมังอธิษฐา มิ สังฆังอธิษฐา มิ
สาธุอายุวันโนสุขังสะตัง
สาธุ